สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้บอกเลยว่า ใครที่ชอบเรื่องคำสาปผีเผา พิธีกรรมลับๆ แล้วมีฉากกลางป่า กลางบ้านไม้เก่า กลางลานไฟ เตรียมตัวเลยครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องที่เอาจริง ๆ แค่ชื่อก็น่าขนลุกแล้วครับคำสาปนางเทียน วิญญาณอาถรรพ์ในร่างคน เรื่องนี้เปิดมาด้วยตัวละครชื่อแก้มครับ เป็นสาวรุ่นวัยกลาง ยี่สิบ ที่กลับไปบ้านเกิดในหมู่บ้านชนบททางภาคเหนือ หลังจากได้รับมรดกบ้านไม้โบราณของยาย แต่การกลับมาครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องบ้านและทรัพย์สินนะครับ มันคือการกลับมารับมรดกคำสาปที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ฟังแค่เปิดมาก็แบบ โอ้ยพี่นัทกลับบ้านมารับมรดกเจอที่ดินไม่พอเจอผีเจอไฟด้วย มันเป็นหมู่บ้านที่มีพิธีกรรมแปลกๆใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าลานไฟเดือนดับใช่ปะ
ถูกต้องเลยครับ ลานไฟเดือนดับเป็นลานดินกลมๆกลางป่าที่ชาวบ้านเคยใช้ทำพิธีสังเวยไฟในสมัยโบราณ เป็นพิธีที่ว่ากันว่าสามารถเรียกพลังอะไรบางอย่างมาช่วยเรื่องฝนฟ้าธัญญาหาร แต่แลกกับการเผาร่างหญิงสาวที่ถูกเลือกในพิธี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงสาวที่ถูกเลือกนี่ไม่ใช่แบบ ตั้งใจอาสาหรอกใช่ไหมนี่มันแบบบังคับกันเลยเหรอ และแก้มเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
เกี่ยวสิครับเพราะแก้มคือผู้สืบสายเลือดจากนางเทียน หญิงสาวคนแรกที่ถูกสังเวยในพิธีนั้น และนางเทียนไม่ได้จากไปอย่างสงบครับ นางผูกวิญญาณไว้กับไฟ กับพิธี กับเลือด แล้วกับคนในสายตระกูลของเธอ พอแก้มไปเหยียบลานไฟครั้งแรก ทุกอย่างก็ค่อยๆเริ่มครับ
โอ้ยขนลุกแล้วอ่ะพี่นัทคือแบบฉากที่แก้มได้ยินเสียงสวดตอนกลางคืน บือ มันสวดเป็นภาษาแปลกๆด้วยนะ เหมือนจะไม่ใช่บาลีไม่ใช่ไทยเหมือนคำโบราณแบบอาถรรพ์เลย แล้วมีตอนหนึ่งที่แก้มเห็นเงาผู้หญิงถือเทียนอยู่หน้าห้องด้วยพี่นัท
ใช่ครับ แล้วที่สยองไปกว่านั้นคือเลือดของแก้มค่อยๆ กลายเป็นไขเทียน ฟังไม่ผิดครับ เลือดกลายเป็นไขเทียนสีแดง แถมเธอยังเผลอวาดอักขระด้วยเลือดตัวเองโดยไม่รู้ตัวอีกต่างหาก
นี่มันไม่ใช่แค่ถูกผีสิงธรรมดาแล้วนะ นี่คือการกลืนร่างแบบ ผสมผสาน วิญญาณนางเทียนค่อยๆ สถิตเข้ามาในร่างแก้ม แล้วเธอก็เริ่มพูดคำที่ตัวเองไม่รู้จักด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของตัวเอง
และยิ่งไปกว่านั้นแก้มไม่ได้อยู่คนเดียวครับ พีทเพื่อนสนิทของแก้มที่เป็นยูทูบเบอร์สายลี้ลับก็มาด้วย ทีนี้พอเจออะไรแปลกๆ พีทก็เก็บคลิปไว้ทั้งหมด แต่พีทดันไปเผยแพร่คลิปบน ยูทูบ แบบไม่รู้ว่า มันคือการปลุกคำสาปให้แพร่สู่คนอื่น
แล้วพอคลิปถูกปล่อยปุ๊บ นางเทียนที่รออยู่ก็แบบได้ฤกษ์เลย อารมณ์เหมือนผีได้ปลั๊กอินอินเทอร์เน็ตอะพี่ มันเลยหลุดจากลานไฟออกมาสู่โลกภายนอก โหดสุดอะฉากที่นางเทียนยืนในวงเทียนแล้วผีถูกลากเข้าไปตรงกลางนี่คือฉากนรกชัดๆ
แล้วตอนท้ายคือนางเทียนได้ร่างแก้มสมบูรณ์แบบ เดินกลางหมู่บ้านตอนฟ้าแดงฉาน เหมือนโลกทั้งใบโดนเผา แล้วชาวบ้านไม่มีใครกล้าหายใจแม้แต่นิดเดียวครับ คือบรรยากาศมันไม่ใช่แค่หลอน มันหลอนแบบไม่มีความหวังเลย
โมเมชอบที่มันเป็นเรื่องผีไทยแบบไม่ซ้ำใคร คือไม่มีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไม่มีหลวงพ่อไม่มีพระมาช่วย ไม่มีอะไรปลอบประโลมเลย มันคือความเฮี้ยนแบบพุ่งตรง แล้วคือเรื่องมันค่อยๆ ทวีความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ครับ แล้วที่โมเมพูดถึงตอนที่แก้มเดินขึ้นชั้นสองแล้วห้องอัคระเปิดเองอะผมนึกภาพออกเลยว่าถ้าเรายืนตรงนั้น เสียงบานประตูไม้เปิดออกช้าๆ แล้วเงาผู้หญิงหันหลังถือเทียนอยู่กลางห้อง โอ้โห มันคือฉากฝังใจเลย
แล้วแก้มก็เห็นภาพในกระจกเป็นผู้หญิงหน้าไหม้ที่หน้าคล้ายตัวเองใช่ไหมคะ เห็นแล้วคือแบบสะท้อนออกมาให้รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันกำลังจะกลืนตัวตนของเธอไปจริง ๆ
และที่ผมว่าโหดที่สุดคือมันไม่ใช่ผีที่อยู่แต่ในบ้าน มันออกมาสู่หมู่บ้าน และสุดท้ายก็สู่โลกออนไลน์ด้วย มันเป็นเรื่องผีที่สะท้อนยุคนี้ได้ดีเลยว่า ถ้าคุณเสพเรื่องลี้ลับแบบไม่ระวัง คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป
ใช่เลย และโมเมว่าคนดูจะรู้สึกได้ด้วยว่าเรื่องเนี้ยตั้งใจเล่าให้ไม่มีทางรอดจริง ๆ ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะค่อยๆ ถูกเผา ถูกกลืน หรือหายไปอย่างไม่มีคำอธิบาย คือไม่มีฮีโร่ ไม่มีพระเอก ทุกคนเป็นเหยื่อหมดเลย
แล้วตอนท้ายที่ชายแปลกหน้าเข้าหมู่บ้านพร้อมกล้อง แล้วกล้องเขาบันทึกภาพสุดท้ายไว้เป็นเงานางเทียนที่หันมาจ้องคนดู โอ้โห ผมแบบหลอนจิตไปอีกหลายวัน
ใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องนี้เต็มๆ บอกเลยว่าคุณพลาด กดฟังได้เลยค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ รับประกันว่าคุณจะไม่กล้าจุดเทียนกลางคืนอีกเลย
แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องผีดีๆ สไตล์ไทยแท้ บรรยากาศชวนหลอนทุกอณูเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยครับ ชื่อช่องว่า
เสียงกระซิบของวิญญาณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า
กับเรื่องเล่าที่อาจจะทำให้คุณไม่กล้าแม้แต่จะเปิดไฟทิ้งไว้ตอนนอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พกพยานไว้ใกล้ตัวคืนนี้นะคะทุกคน